โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราจะมาตอบคำถามนะครับ มีหลายๆคนนะครับเป็นน้องๆเนี่ย inbox เข้ามาบอกว่าตอนนี้เริ่มต้นการออกกำลังกายแล้ว แต่อยากจะหุ่นดีกว่านี้ ต้องคุมอาหารไหม แต่ว่ามันยังติดที่ว่าเขายังคุมไม่ค่อยได้นะครับ วันนี้มีวิธีอะไรเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับ สำหรับเรื่องการคุมอาหารนะครับหลายๆคนนะครับตอนนี้อินฟลูเอนเซอร์หลายคนนะครับหรือว่าฟิตเนสไอดอลไม่ว่าจะเป็นดารานะครับเขาก็จะออกมาพูดถึงในการเรื่องของเราควรจะคุมอาหารไหมถึงจะมีซิกแพคหรือว่าจะมีหุ่นที่ดี ตอนนี้หลายๆคนนะครับก็จะให้ความคิดเห็นไปในทางแนวเดียวกันนะครับเรื่องของการที่เราจะปรับอาหารให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของเรานะครับเพื่อที่เราจะออกไปสังคมได้บ้าง เราจะไปกินข้าวกับครอบครัวได้บ้างแบบนี้เป็นต้นนะครับแต่ว่าก่อนที่จะมาเป็นไลฟ์สไตล์เนี่ยเราก็ต้องมีความรู้พื้นฐานกันก่อนนะครับโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันเนี่ยมันคืออะไรและเราควรกินสัดส่วนเท่าไหร่นะครับเราถึงจะมองภาพใหญ่ออกนะครับว่าเราเนี่ยควรจะกินยังไงส่วนเรื่องของการคุมอาหารคำถามที่น้องๆเนี่ยถามเข้ามานะครับจริงๆแล้วเป็นประสบการณ์ส่วนตัวแล้วก็ประสบการณ์จากลูกเทรนของผมแล้วก็จากที่ได้พูดคุยกับคนรอบข้างนะครับจะคุมอาหารไม่ได้สาเหตุหนึ่งเลยก็คือเรื่องของความเครียดเพราะว่าจริงๆแล้วหลายๆคนน่ะถ้าเกิดผมยกตัวอย่างภาพอาหารเนี่ยให้เพื่อนๆลองดูนะว่าอันไหนเนี่ยดีต่อสุขภาพเพื่อนๆหลายๆคนนะครับก็อาจจะตอบได้อยู่แล้วว่าอันไหนเนี่ยมันกินเข้าไปแล้วมันดีต่อสุขภาพแต่เมื่อเราเจอกับความเครียดนะครับส่วนใหญ่แล้วเราก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าตะบะแตกใช่ไหมครับอยากจะกินของหวานๆอยากจะกินของมันๆอ้วนๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าอาหารเหล่านี้นะครับมันเป็นความสุขได้ง่ายเวลาที่เรากินเข้าไปแล้วเนี่ยร่างกายจะหลั่งสารที่ชื่อว่าโดปามีนออกมามันทำให้เราเนี่ยมีความสุขได้ไวพอกินเข้าไปแล้วรู้สึก happy แต่ระยะยาวนะครับยิ่งกินของพวกนี้มันก็จะทำให้เรายิ่งแบบเรามีแผนที่เราอยากจะฟิตหุ่นใช่ไหมพอเรากินปุ๊บระบบมันเสียพอเราหุ่นไม่ได้เป็นอย่างที่เราตั้งเป้าเราก็เครียดกว่าเดิมนะครับมันก็ทำให้เกิดวงจรอุบาทเหล่านี้นะครับวิธีแก้ง่ายๆนะครับก็คือเรื่องของการวางแผนการกินนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเวลาที่เราไม่มีแผนเรื่องการกินเราปล่อยให้อารมณ์เป็นการควบคุมไปใช่ไหมครับเราไม่รู้ว่าวันนี้เราจะเจออะไรเราจะเจอเจ้านายบ่นหรือเปล่าอ่ะเพื่อนหักหลังหรือเปล่าหรือว่าความเครียดแฟนทิ้งหรือเปล่านะครับอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมครับสิ่งที่มัน uncontrol เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเกิดความเครียดได้ง่ายแต่ถ้าเกิดเรามีแผนไว้ว่าวันนี้เราจะกินอะไรกินที่ไหนกินอะไรบ้างนะครับอย่างน้อยๆนะครับต่อให้เราหลุดหรือว่าเราต้อง ไปไหนสักที่หนึ่งที่เราจะต้องกินเพื่อให้รางวัลตัวเองนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีแผนการที่เราได้เตรียมเอาไว้นะครับหรือว่าเป็นการเทรนร่างกายเนี่ยให้ฝึกการกินของที่มีประโยชน์แล้วก็ให้ตรงกับเป้าหมายของเรานะครับสำหรับเรื่องการคุมอาหารเนี่ยน้องๆหลายคนนะยังไม่ต้องไปซีเรียสนะครับให้เราลองฝึกการมองภาพรวมให้ออกก่อนแล้วอะไรบางอย่างเนี่ยที่กินเข้าไปแล้วก็ไม่ต้องไปซีเรียสมันมากนะครับมันมีวิธีที่เราสามารถเอาร่างกายเนี่ยมาใช้ในการ ยก weight ให้หนักขึ้น burn แคลอรี่ cardio ให้มันเข้มข้นขึ้นแบบนี้เป็นต้นนะครับ แต่ว่าเรื่องของการที่เราจะคุมอาหารหรือว่าการเลือกกินเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญในการที่เราจะมีหุ่นที่ดี เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ นอกจากการออกกำลังกายแล้วก็การพักผ่อนแล้ว ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดใครที่มีข้อสงสัยหรือคำถามแบบนี้ อย่าลืมคอมเมนต์หรือว่า inbox เข้ามาถามเราได้เลยนะครับ ก็วันนี้ไม่ใช่แค่ความฟิต แต่ชีวิตต้อง better สวัสดีครับ